เอาล่ะนี่คือเกม T-Rex ไดโนเสาร์เต่าล้านปีนะคะทุกคน เกมนี้เนี่ยจะอยู่ในโครมนั่นเองอะแล้วก็เป็นเกมที่ไม่ใช่ใครจะเล่นได้ง่ายๆนะคะ จะต้องทำการเดินไปถอดปลั๊กเน็ตของตัวเองแบบพี่นะคะทุกคนถึงจะเล่นได้เนาะ โอเค หรือไม่ที่บ้านก็เน็ตหมดนะคะ ถึงจะได้เล่นเกมนี้นั่นเองอะเอาละสำหรับเกมนี้เนี่ยที่พี่นุ้ยเอามาให้ดูก็เพราะว่ามันมาอยู่ใน Roblox นั่นเอง ใน Roblox จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาทุกคนเข้าไปเล่นกันดีกว่าเนาะ เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nnb วันนี้เนี่ยพี่นุ้ยจะพาทุกคนมาเล่น map ที่คล้ายๆกับ map ไดโนเสาร์ที่พี่นุ้ยเกริ่นไปต้นคลิปเนาะ ใน map นี้เนี่ยเขามีวิธีการสอนเล่นด้วยนะคะทุกคนโดยการกด WASD นั่นเองอ่ะก็คือการกดขั้นพื้นฐานนั่นเองนะคะทุกคน โอเค ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวา แล้วก็ว้าว มุมนี้เนี่ยเขาจะให้เรากด W บวก W นะคะทุกคนในการ boost นั่นเองอ่ะ โอเค เดี๋ยวลองใหม่ดีกว่านะคะ พี่ซูซี่ตกลงไปแล้วอ่ะ กับก้อนกลมๆสีชมพู โอ้ช่วยในการกระโดด แล้วก็สีฟ้า โอ้ สีฟ้าลอยได้นะคะ ส่วนมุมนี้กด W บวก S โอ้ เอาตูดในการกระแทกนั่นเองนะคะทุกคน เห็นแล้วปุ่มแดงๆด้านหน้าของเรา ที่การง่ายๆของเราก็คือกด WS เอาตูดกระแทก ทำอะไรอ่ะ โอ้ เปิดประตูได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ระบบใหม่ใช้ตูดเปิดประตูนะคะทุกคน เอาละตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะทุกคน นี่คือแมปที่เราจะไปนั่นเองอ่ะ โอ้ พร้อมหรือยังไปเลย โอ้ ตอนนี้มีคู่แข่งของเราอยู่2คนนะคะ รวมกับเราด้วยเป็น3นั่นเองอ่ะ ชึบ โอ้ย มีกล้วยด้วยตรงเนี้ย โอ้โห พื้นที่หวาดเสียวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> โอ้ มันกว้างมากเลย โอเค หู ตรงนี้มีแมงมุมอ่ะ ต้องค่อยๆไป อู้เพื่อนตามมาแล้ว เพื่อนตามมาแล้ว โอ้ย ต้องรีบหนีนะคะ ในเกมนี้เนี่ย ถ้าใครไปถึงเส้นชัยก่อนแล้วก็ คนนั้นก็จะได้ที่1นั่นเองอ่ะ เพราะงั้นเราจะต้องรีบแข่งกับเวลา โอเค แล้วก็ทำการเก็บเพชรไปด้วย เพราะว่าจะได้เอาไปซื้อ เจ้าตัวที่อยู่ข้างหลังพี่ซูซี่ของเรานะคะ เวลาที่วิ่งเนาะ ชึบ โอเค เฮ้ย ไม่โดนสีชมพู โอ้โห กระโดดยากเหมือนกันนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นการวัดฝีมือนะคะทุกคน ฝีมือในการกระโดดนั่นเองอ่ะ อย่างสโลว์อ่ะ กล้วย <laughs> กล้วย เอาไงดีอ่ะ โอ้โห เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว เพื่อนจี้ตูดมาแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ <laughs> มันกระโดดยากมากเลยทุกคนเพื่อนมาแล้ว อย่าพึ่งนะทุกคนนะฉันขอที่หนึ่งได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อย ได้ที่หนึ่งมาแล้วทุกคน โอ้โห ตอนนี้ซูซี่ทำเวลาไปได้ทั้งหมด 82.7 โอ้โหเพื่อนได้ 84.3 นะคะ ถือว่าเพื่อนของเราเนี่ยไวมากๆเลยเหมือนกันนะคะเนี่ย คนสุดท้ายได้ 97.8 นั่นเองอะ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งแล้วจะครองได้นานเท่าไหร่เนี่ยซูซี่ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวมารอดูแมปต่อไปกันดีกว่านะคะ โอเคตอนนี้แมปใหม่มาแล้ว โอ้ เห็นเหมือนซอมบี้ด้วยเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วชึบออกตัวอย่างไวซูซี่ <laughs> จะได้ไหมเนี่ยชึบโอ้โหอู้ต้องไปเอากุญแจเหรอโอ้ เหมือนเพื่อนรู้นะคะเนี่ยเพื่อนไปเอากุญแจก่อนเราแล้วอ่ะ นี่ไงกุญแจสีแดงเอาเราต้องรีบแล้วซูซี่ <laughs> รีบก็ไม่ได้นะเนี่ยหนามเยอะเหลือเกินอ่ะโอ้โหหนามแทงตูดพี่ซูซี่ของเราแล้ว จึ๊บโอเคหูเพชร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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะซอมบี้ซอมบี้ ต้องหลบหลีกซอมบี้ด้วยนะคะ เอาละจื้ยอุ้ยชอบมากเลยตรงสีฟ้ามันลอยสวยมากเลยนะคะในแมปเนี้ยฮึบอะ โดนซอมบี้กิน โอเคต้องระวังโอ้โหซอมบี้ของเรามีหนามติดตัวด้วยนะคะเนี่ย แค่ในแมปนี้มีหนามเยอะก็น่ากลัวมากแล้วยังต้องมาเจอซอมบี้อีกเอ้ยอะ โดดไม่พ้น เฮ้ย เฮ้ยโชะเรียบร้อยโอ้ตอนนี้ยังไม่เห็นเพื่อนเลยอะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเพื่อนทิ้งห่างทิ้งห่างแล้ว เราทิ้งห่างเพื่อนหรือเพื่อนทิ้งห่างเรากันแน่เนี่ย <laughs> ไม่เห็นใครสักคนเลย โอเคนี่ก็ห่วงเก็บเพชรนะเนี่ย ชืบเรียบร้อยนี่ไงเอ้า
เสียใจแล้วก็ใส่เจียนะซูซี่ เธอได้ที่สองอ่ะ ฉันได้ที่หนึ่งอ่ะ
โอ้โหเพื่อน61นะคะพี่ซูซี่ของเรา81ทุกคน
โอ้ทำไมมันห่างไกลกันแบบนี้ล่ะครับแม่
นั่นน่ะสิเคโร เอาละตอนนี้แมปใหม่มาแล้วนะคะให้กับพี่ซูซี่ของเราได้แก้มือนั่นเองอ่ะ มันคือแมปทะเลทราย โอ้เพชรเพชรเพชรอย่างเยอะเลยแล้วก็มีพวก กระบองเพชรนะคะ โอเคต้องหลบพวกกระบองเพชรด้วยอ่ะ ชึบ เอาละไปก่อนแล้วนะเพื่อนแต่ก็ยังห่วงเก็บเพชรอยู่นะคะ เอาเลยจุ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ตรงนี้เป็นทรายเหรอต้องกระโดดต้องกระโดดแอะ <laughs> ยังไม่วายโดนอีกนะเนี่ย โอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้ตรงนี้เอาตูดกระแทกจำได้ชึบ เอาตูดกระแทกนะคะทุกคน แล้วประตูก็จะเปิดให้เรานั่นเองอ่ะ โอเคไปแล้วนะเพื่อนไปแล้วนะ ทิ้งห่างแล้วทิ้งห่างแล้วจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย โอ้ตรงนี้สีฟ้าเรียบร้อยกระโดดมาได้แล้วเฮ้ย
กระบองเพชรจะโดนตูดฉันไม่ได้นะ
<laughs> เอาล่ะโอ้เรียบร้อยพี่ซูซี่ของเราเข้าเส้นชัยได้แล้วนะทุกคนทำเวลาไปได้ทั้งสิ้น 51.58 โอ้โห
เก่งมากๆเลยซูซี่ นี่คือ map สุดท้ายที่พวกนายจะเจอมันคือ map ลาวาดีๆนี่เอง
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย <laughs> รู้สึกสะใจ <laughs> อ๋อซูซี่เธอก็ตายเหรอเนี่ย
อ๋อไม่น่าไปสะใจ
เพื่อนเลยนะ <laughs> โอ้โหเฮ้ยเพื่อนของเรามีสายรุ้งอ่ะสวยมากเลยอะเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยเขามากันแล้วเขามากันแล้วเขามากันแล้วเฮ้ยโอ้โหต้องด้านบนมีกุญแจต้องไปเอาด้วยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะอ้าว มันบาดขาเอ้ยนี่ไงกุญแจของเราอยู่นี่ โอ้เพื่อนมาแล้ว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 อย่าเพิ่งนะเพื่อน <laughs> ตอนนี้ลุ้นกันอยู่2คนนะคะอุ้ยจะได้ที่1ไหมเนี่ยรอบเนี้ยทำไมมันดูยากจังเลยอ่ะ เฮ้ยชึบชึบโอ้โหโอ้โหน่ากลัว ดูดิโอ้มันมีก้อนพวกนี้หล่นลงมาด้วยนะคะ ตายแน่เลยอ่ะเอาไงดีอ่ะ อุ้ยมุมนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยอ้ายเกือบไปแล้วเดี๋ยว <laughs> โอ๊ยทำไมต้องมาเริ่มใหม่ตรงนี้ด้วยเนี่ย สวยแล้วสวยแล้วเพื่อนมาแล้ว
ฉันไปก่อนนะซูซี่นะ
<laughs> เดี๋ยวดิเพื่อนรอด้วยอุ้ยไม่นะอ้อโอ้โหมัวแต่มาตายเพราะก้อนเนี้ยชึบอุ้ยอีกนิดเดียว อุ้ยอีกนิดเดียวทุกคน มันอยู่ด้านหน้าแล้วไม่
เออ เสียใจแล้วก็ใส่เจียนะซูซี่
<laughs> เวลาเหลืออีกนิดเดียวเองอ่ะเสียดายอ่ะทุกคน เราได้ที่พี่ซูซี่ของเราได้ที่2นั่นเองนะคะ โอเค เป็นไงกันบ้างคะแมปนี้สนุกกันไหมทุกคนพี่นุ้ยว่ามันก็เป็นแมปที่สนุกมากๆแมปหนึ่งนะคะมันลักษณะการเล่นมันจะคล้ายๆกับการเล่นไดโนเสาร์นั่นเองนะคะทุกคน มันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะเล่นแข่งกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะเอาละใครสนใจที่อยากจะเล่นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่นุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะทุกคนในแมปสามารถซื้อของตกแต่งตัวละครได้ด้วยนะคะ ตกแต่งการวิ่งนั่นเองอ่ะเอาละสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยพี่ซูซี่แล้วก็แมวน้อยเคโรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะเอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย